ท่าได้ เปียกเมื่อกี้ก็ได้ เปียกได้เปียกได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะบอกว่าทีมเนี้ยทำเอาไว้เยอะ
เออ
พอถึงทางตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะหนักหนา หมวดที่จะเลือกให้คือหมวดอะไรคะ
เอาเอาผ้าปิดปาก
เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นไหมเขาบอก มีหมวดอะไรบ้างพี่ท็อป
นี่อ่ะหมวดอะไรนี่เทศกาลไปแล้วใช่ไหมเหลือสถานที่ music กับอาหารเอาอะไร มี งั้นเอาผ้าปิดปากมาด้วย
อ่ะโอเค
ไปหมดแล้วจุดอ่อนของทีมผม
ทีมนี้เขาตั้งใจเลือกนะเขาเลือกแบบว่า ให้เลือกเลย มั่นใจไหมมั่นใจไหม
เปิดหูดิ
เอาหลุดหลุดหลุด
หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ทีมของเอมเมื่อกี้ทำไปทั้งหมด แปด คะแนน มาดูกันว่าทีมของน้ำจะทำได้กี่คะแนนนะครับ
อ่า
ห้ามพูดครับเพราะว่าเป็นหมวดเพลงนะครับ เราเลยห้ามพูดครับ ก็ทำท่าไงครับ
หมวดนี้เป็น หมวดนี้เป็นหมวดเดียวที่ห้ามพูดให้ทำท่าเพลงที่เราเห็นได้อย่างเดียวพร้อมไหมคะ
เออ
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มค่ะหนึ่งนาทีครึ่ง ค่ะ
พิมพ์พิมพ์
ข้ามข้ามข้าม อะไรนะ อะไร
พิมพ์พิมพ์
อะไรเร็วเร็วเร็ว เร็วไป
ได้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 
หมดเวลาแล้วพิมพ์
เฮ้ยช้าแล้วช้าแล้ว
ช้าแล้วช้าแล้ว
อ่ะ
โอ้ย
หมดแล้ว
พิมพ์ ตามกินตามกิน
ได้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 
พิมพ์กินข้าวยังพิมพ์
เอาเลยแล้วลูก
พิมพ์
ไม่ต้องไม่ต้องถูกค่ะ เร็วอะไรนะ
ข้ามข้ามอ่ะข้ามอ่ะข้ามข้ามข้าม
อะไรอ่ะท่านี้มีคนเดียวท่านี้มีคนเดียว
ไอ้ที่ทำมาดิ
อ้าว
ถูกถูกแล้ว
เอาแล้ว
ได้ไหม
ยัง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 
เฮ้ย นี่ท่าเดิม อะไรนะหกเจ็ด
อะไรนะ เฮ้ย
อ่าโอเคหมดเวลาครับ
เดี๋ยว เราขอทวนนะคะเพลงแรก
เพลงแรกแน่นอก
แน่นอกเมื่อกี้ทำท่าไงคะ อ่ะท่านี้นะไม่ยากมากหนึ่ง
แล้วเพลงนี้ข้ามรู้ไหมเพลงอะไร
เพลงอะไรคะ
I can't be bad
ท่าไหน ทำไมไม่ได้ ท่าไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกคนสงบสติอารมณ์ครับใจนะครับใจเย็นครับใจเย็นอารมณ์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะ
อ่าหนึ่งคะแนนนะ
หนึ่งคะแนน
เมื่อกี้กังนำได้ไหม
ได้ไป
โอเค โสดกระปิดกระปอย
อ่าได้
ขอโสดกระปิดกระปอยหน่อย
โอเคอันนี้ทำถูกต้อง
อันนี้อันนี้เมื่อกี้ได้ป่ะ
ไม่ได้
ผ้าเช็ดหน้า
อาจารย์หน้าผ่านไปไม่ได้
ได้กินตับ
กินตับได้โอ้โหเมื่อกี้ข้ามมาเลยได้ไปสามแล้ว
นะ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
ไม่รักไม่ต้อง
ไม่รักไม่ต้องได้สี่
เพียงข้างหลัง
เพียงข้างหลังได้มาได้ทีหลังห้า
กลับมาได้ที่หลัง I need somebody love
ได้
แล้วก็ รบกวนมารักกัน
ไม่ได้
สรุปได้ไปทั้งหมด
ได้ไปทั้งหมดหกคำหกคะแนน เพราะฉะนั้น ทีมนี้
ครับ
ก็คือทีมของเอมได้ไปแปดคำ ส่วนน้ำได้ไปหกคำ
ฉันเครียดทำไมฉันไม่ได้เพลงธีม ทุกครั้งที่เต้นเลยไม่รู้จะเต้นท่าไหนดี
โอ้
อ่าโอเคครับเดี๋ยวทีมแพ้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ่นกันนี่ไปนั่งไปนั่งไปนั่งทีมแพ้ไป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 
เอาปรบมือให้กับทีมชนะเลยค่ะทีมน้องเอม อ่ะ
สนุกสนานกันไปนะฮะ
ใช่ค่ะพอหอมปากหอมคอก็ถือว่าเป็นความสนุกสนานร่วมกันระหว่างแฟนคลับกับศิลปินก็แล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้ามีโชว์สุดพิเศษค่ะที่มา featuring กันด้วย
ใช่แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรติดตามกันช่วงหน้าครับ
ครับครับเดี๋ยวเรานั่งทอกัน
โอเค
โอเค
วิ่งเลย